ธนาคารต้นไม้นะครับที่ธ.ก.ส. เราส่งเสริมให้ชุมชนได้ปลูกกันนะครับในการใช้ประโยชน์ในไม้ต่างๆด้านเศรษฐกิจ
ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับก็คือเน้นในการใช้ปลูกไม้3อย่างเพื่อประโยชน์4อย่าง ก็คือมีพืชอาหาร พืชใช้สอยพืชเศรษฐกิจ
หนึ่งพืชอาหาร พืชเศรษฐกิจ
ซึ่งจะให้อยู่กันเป็นเกื้อกูลกันในป่าพื้นเดียวกันประโยชน์4อย่าง อย่างที่4ก็คือได้เรื่องสิ่งแวดล้อมได้เรื่องอากาศได้เรื่องน้ำ ได้เห็ด ได้เลี้ยงผึ้งได้มีการเกื้อกูลกันของธรรมชาติลดค่าใช้จ่ายลดปุ๋ยนะครับใบหล่นลงมาเนี่ยพืชชนิดนี้ เป็นอาหารของพืชชนิดนี้นะครับ
เกื้อกูลซึ่งกันและกัน
ครับ
นิเวศก็เลี้ยงนิเวศ
มีปลวกมีเห็ดมีกิ้งกือมีผึ้งมีสิ่งต่างๆเข้ามาอยู่เนี่ย
เป็นระบบนิเวศ
นะครับมีน้ำมีอากาศนะครับอันนี้ก็คือ เพื่อให้โลกเนี่ยได้ลดคาร์บอน ในบรรยากาศลงมานะครับอันนี้เป็น
ภาวะโลกร้อน
เรื่อง ที่ธนาคารธ.ก.ส. ได้ขับเคลื่อนมาทั่วประเทศนะครับ
สวัสดีครับในนามของธ.ก.ส.สาขานาบอนนะครับสังกัดสนจ.นครศรีธรรมราชวันนี้เรามีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนศูนย์เรียนรู้ต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง บ้านนาจุเม็ด นะครับของนาย จะเลียงสุวรรณันท์หรือผู้ใหญ่ครุฑ นะครับซึ่งได้ดำเนินการมาตั้งแต่นะครับ2553ดำเนินการมาเต็มรูปแบบ ของศูนย์เรียนรู้มีฐานต่างๆเพื่อให้ชุมชนเรา ได้ศึกษา
ผมนายเอกสุวรรณันท์ สมาชิก กลุ่มที่8ตำบลนาบอนอำเภอนาบอน
ลูกค้าธ.ก.ส.
ลูกกาโตโต
ครับ
ตอนนี้เพราะว่า รู้สึกว่าแก่แล้ว ขายลูกได้รับต่อ
มีอายุมาก มีอายุมากแล้วไม่ได้แก่
มาอยู่มาก
ครับมีอายุมากแล้ว ก็ให้สืบทอด
ขอให้ลูกได้สืบทอดลูกพอดีลูกไปลูก
นี่คือลูกสะใภ้ ที่จะสืบทอดเจตนารมณ์ของพ่อกับลูกชาย นะครับที่จะสืบทอดเจตนารมณ์เพราะว่าบริเวณนี้เป็นเนื้อที่14 ไร่
ผมว่าย้ายลูกได้ต่อเรื่องงานผมต่อไปครับ
ก็แนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อนฤพรพาเจริญนะคะ ค่ะ
เป็นลูกสะใภ้
ค่ะ เป็นลูกสะใภ้
ของคุณจำเลียงนะครับวันนี้น้องจะได้พาไปชมไปเยี่ยมแต่ละฐานศูนย์เรียนรู้ที่ได้พัฒนา ชุมชนของเราและพัฒนารูปแบบการเป็นอยู่ที่เศรษฐกิจพอเพียงยุคโควิดนี้ต้องมีอะไรต้องพอเพียงนะครับไม่ต้องเป็นฟุ่มเฟือยแล้วมันมากนะครับธ.ก.ส.เองก็เป็นห่วงค่อนข้างจะมากในสังคมตอนยุคนี้ยุคโควิดนี้นะครับก็ได้มาเยี่ยมชม มาดูแลดีกว่านะครับมาดูแล
ค่ะเดี๋ยวเราก็จะนำไปชม ด้านประมงก่อนนะคะคือจะนำไปชมบ่อปลานะคะ เป็นปลาที่เราเลี้ยงไว้ก็สามารถนำมา ปรุงอาหารได้เลยซึ่งเราไม่ต้องออกไปจับจ่ายในตลาด
เลี้ยง ครอบครัวเรา
ค่ะ ค่ะปลานี่ก็จะมีหลากหลายชนิดนะคะซึ่งเป็นปลาบึก นะคะปลานิล ปลาตะเพียน ปลาจาระเม็ด นะคะปลาแรด แล้วก็มีปลาดุก แล้วก็ปลาอื่นๆอีกนะคะก็มีหลากหลายชนิดโดยที่เราจะ ลดต้นทุนคือการนำหญ้าวัวนะคะหญ้าที่เหลือจากวัวกินนะคะ นำมาหว่านให้ปลาเนี่ยค่ะ
เป็นอาหารปลาส่วนหนึ่งเป็นอาหารปลาส่วนหนึ่ง
เป็นอาหารปลาซึ่งเราจะเน้นไปในทางปลากินพืชอยู่แล้วค่ะจะได้ไม่ต้องไปเอาอาหารวัวไปทิ้งแล้วก็เป็นการประหยัดต้นทุนนะคะ
ประหยัด ต้นทุนการเลี้ยงปลาด้วย
วัวนะคะพันธุ์พื้นเมืองนะคะซึ่งเราก็ จะเลี้ยงแบบ ปล่อยภายในสวนบ้างแล้วก็มีการตัดหญ้ามาให้กินบ้างนะคะ ก็คือถ้าฝนตกมากๆที่เราออกไปหาหญ้าไม่ได้เราก็จะใช้ฟางนะคะ เพื่อ ทดแทน ในการหาหญ้าที่ว่าเราออกไปหาไม่ได้ค่ะ จากที่เหลือเป็นอาหารวัวเราก็จะนำไป ลงบ่อปลาเพื่อเป็นอาหารปลา
เป็นอาหารปลาต่อไป
ค่ะ
ทีนี้เรามาดูที่เตาถ่านนะครับเตาถ่านทีนี้ให้น้องช่วยอธิบายเรื่องเตาถ่านเราเอา
การเผาถ่านนะคะก็คือจะได้เศษไม้นะคะพวกนี้คือเราจะไม่ได้ใช้ไม้ใหญ่นะคะ ไม้จากอันนี้ก็คือได้มาจากการตัดแต่งนะคะกิ่ง
กิ่งไม้บริเวณสวน
ของต้นไม้เป็นผลไม้ในสวนเนี่ยค่ะแทนที่ว่าเราจะทิ้งให้มันปลวกขึ้นนะคะเราก็นำมาทำประโยชน์โดยการนำมาเผาถ่านนะคะซึ่งเอาไว้ใช้ในครัวเรือน
ครับ ทิ้ง
แล้วก็ยังมีน้ำส้มฟันไม้ที่เราได้จากการเผาถ่านนะคะนำไปกำจัดแมลงนะคะเอาไปผสมน้ำกำจัดแมลงกับผลไม้แล้วก็พืชผักสวนครัวที่เราปลูกใช้นะคะก็จะเกิดประโยชน์อีกมากมายจากเตาถ่านนะคะ
นี่เป็นสถานที่เลี้ยงไก่พันธุ์พื้นเมืองนะครับซึ่งกลางคืนก็
จะนอนที่นี่
นอนที่นี่แต่กลางวันนี้จะไปอยู่ตามสวน
คือจะเลี้ยงแบบปล่อยคืออันนี้ก็คือจะให้เขาไว้หลบแดดหลบฝนเวลาฝนตกนะคะแล้วก็ไว้พักกลางคืนนะคะเราก็จะปล่อยให้เขาหากินในสวนซึ่งมี ปลวกนะคะซึ่งจะคอยกัดกินเศษไม้ก็คือจะเป็นอาหารไก่ไปในตัวคือเป็นการลดต้นทุนในการเลี้ยงไก่เราอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะ
สถานที่นี้เป็นที่เลี้ยงผึ้ง
ค่ะ
นะครับในสวนของ 14 ไร่
ค่ะ
ของเราที่มีอยู่นะครับเราใช้เพื่อประโยชน์
ก็มีการเลี้ยงผึ้งนะคะแล้วก็ปลูกผักเขียงนะคะ ปลูกไม้แซมหลายชนิดแล้วก็ส่วนหนึ่งเราก็มีพื้นที่ที่โดนแสงลำไรเราก็จะมาปลูกใบชะพูเนี่ยค่ะ
นี่เป็นสถานที่เลี้ยง
ชันโรง
ชันลงค์นะครับมีลักษณะอย่างไร
ค่ะ คือจะเป็นชันโรงพันธุ์จิ๋วนะคะซึ่งจะเป็นตัวเล็กเราก็คือเอาไว้ผสมเกสรดอกไม้หาน้ำหวานจากดอกไม้แล้วก็ช่วยผสมเกสรผลไม้เขาก็จะมีลักษณะตัวเล็กนะคะ ซึ่งมันเหมาะกับการที่เขาจะเข้าไปในดอกของดอกไม้เน้นประโยชน์ผสมเกสร
เกสร
ผลไม้
ผลไม้ต่างๆครับอันนี้คือ
ค่ะ อิตาม่าค่ะ
อีตามาอีตามา
ค่ะ อันนี้เน้นในเชิงธุรกิจนะคะคือจะเลี้ยงเพื่อเราจะได้น้ำหวานนะคะปริมาณมากกว่า
ครับ ปริมาณมากกว่า
ชันโรงตัวเล็กๆนะคะซึ่ง
อันนู้นเมื่อกี้นี้ฉันโล
ค่ะก็เป็นชันโรงพันธุ์เป็นในจำพวกสายพันธุ์ชันโรงแต่อันนี้คือเป็นสายพันธุ์อิตาม่า
อีก สายพันธุ์อีตามาครับ
ค่ะ ก็คือน้ำหวานมันจะเป็นกระเป๋ากระเป๋าหนึ่งเนี่ยประมาณถ้าเราดูดออกมาก็จะอยู่ประมาณ2 ซีซีนะคะ อันนี้ถ้าสนใจชิมได้นะคะเขาบอกว่า
ลอง
ชันโรงมันจะ มีสารนะคะที่เพิ่มประสิทธิภาพสำหรับท่านชายถ้าสนใจลองดูได้นะคะ
อ๋อเพิ่มประสิทธิภาพท่านใจนะ
ใช่ค่ะ ขึ้นไม่เคย ได้หรือไหม
ได้เลยครับได้เลย
อันนี้ค่ะเหนียวเหนียวนี่ก็คือจะเป็นขี้ชันมันนะคะ ซึ่งนำไปขายได้นะคะเซียนพระก็จะซื้อไปอุดฐานพระ การเลี้ยงผึ้งเนี่ยนะคะประโยชน์หลักๆก็คือเราเน้นเลี้ยงเพื่อผสม เกสรให้กับผลไม้ภายในสวนนะคะแต่ทีนี้ว่าพอเราเลี้ยงผึ้งแล้วเนี่ย
ผลไม้ ส่วน
มันก็จะทำให้มันมี น้ำผึ้งอะค่ะซึ่งเราก็จะเพิ่มเป็นผลผลิตของเราอีกทางหนึ่งคือเราได้น้ำผึ้งมา
หนึ่งคือได้น้ำผึ้งมา
เป็นผลิตภัณฑ์มาก็คือเป็นน้ำผึ้งนะคะเราก็จะนำมาเป็นการเสริมรายได้นะคะของกลุ่มของชุมชนแล้วก็ของครอบครัว ก็คือจะนำมาบรรจุขวดอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะขายน้ำผึ้งบริสุทธิ์น้ำผึ้งแท้ๆที่เราเลี้ยงด้วยวิธีธรรมชาตินะคะคือให้เขาหากินเอง จากเกสรดอกไม้
จาก เกสรดอกไม้ใน
ผลไม้ภายในสวนของเรานะคะก็จะได้เป็นน้ำผึ้งนะคะ ต่อมาเนี่ยทุกกลุ่มทุกที่นะคะหน่วยงานได้มีการสนับสนุนให้มีการเลี้ยงผึ้ง ซึ่งมันทำให้น้ำผึ้งล้นตลาดนะคะเราก็จะไม่รอการขายน้ำผึ้งอย่างเดียวเราก็จะนำมาแปรรูปนะคะเราก็จะมาตัดเป็นรวงสดแบบนี้
ขายเป็นรวงสด
ขายเป็นรวงสดซึ่งเอาไปแช่ในตู้เย็นก็จะกินอร่อยไปอีกแบบนึง
สามารถกินได้เลย
ใช่ค่ะ
กินได้เลยครับ
อันนี้ก็จะอร่อยไปอีกแบบ
นี่ก็มีประโยชน์
ในรูปแบบรวงสดนะคะทีนี้ก็ยังไม่จบแค่นั้นนะคะเราก็ได้นำน้ำผึ้งนะคะ
ผลิตภัณฑ์น้ำผึ้ง
มาทำผลิตภัณฑ์ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นนะคะ
ครับ
สบู่
สบู่
น้ำผึ้งผสมนมแพะนะคะ
น้ำผึ้ง ครับนี่น้ำผึ้ง
ก็จะมีกลิ่นหอมมาก นะคะอันนี้ก็เหมือนกันก็จะมี2แบบให้เลือก
ส่วนผสมของน้ำผึ้ง
ใช่ค่ะจะมีส่วนผสมน้ำผึ้งทั้ง2อันเลย
ครับผม
อันนี้ก็คือ เป็นโลชั่นนะคะโลชั่นบำรุงผิว
โลชั่นบำรุงผิวนะครับ
ค่ะผสมน้ำผึ้งนะคะซึ่งช่วยในเรื่อง
อันนี้ก็ผสมน้ำผึ้ง ส่วนผสมของน้ำผึ้ง
ของความชุ่มชื่นนะคะ
ครับ
ก็จะมีกลิ่นหอม ทีนี้มันก็ ยังมีลูกเล่นให้เล่นต่อไปได้ก็คือจะเป็นตัวนี้ซึ่งจะมีประโยชน์ขึ้นมาอีกนิดนึงนอกจากบำรุงผิวนะคะ
อัน นี้ก็เป็นโลชั่นเหมือนกัน
ค่ะเป็นโลชั่นเหมือนกันแต่เราก็ได้นำตะไคร้หอม
ใส่ผสมตะไคร้หอมเข้าไปอีก
ซึ่งมี คุณสมบัติพิเศษของตะไคร้หอมก็คือ
ครับ
ไล่ยุงได้นะคะ เราก็เลยเอามาเป็นเหมือนกับ ทาผิวแล้วยังได้ประโยชน์คือยุงไม่กัด
ทาโลชั่น ทำให้ผิวนุ่มแล้วยุงไม่เข้าใกล้ไม่กัด
อ่ะ ยุงไม่กัดใช่ค่ะ
ครับไล่ยุงไปด้วย
ใช่ อันนี้มาถึงของกิน
ของกิน
จะนำน้ำผึ้ง ส่วนที่เหลือที่เรามีมากมายอยู่นะคะก็คือเราจะ
มาแปรรูปอีกทีหนึ่ง
นำมาแปรรูป โดยการทำน้ำเมี่ยงคำนะคะ
นี่คือน้ำเมี่ยงคำจากส่วนผสมของน้ำผึ้ง
ผสม น้ำผึ้งนะคะประมาณ
ครับ
40% ที่เราเคี่ยวสมุนไพร
ใส่รวมกัน
แล้วก็มีส่วนผสมของน้ำตาลแล้วจบท้ายด้วยน้ำผึ้งนะคะ
น้ำผึ้งครับ
เราก็ใส่ลงไปในนี้เป็นน้ำเมี่ยงคำผสมน้ำผึ้ง แค่มีวัตถุดิบนะคะ
ครับผม
เช่นเดี๋ยวนี้มันจะสะดวก ในตลาดก็จะมี มะพร้าวคั่วก็จะมีขาย
มะพร้าวคั่วก็มีขายรสถั่ว
ถั่ว ลิสงคั่วก็มีขายหัวหอม
ครับผม
ขิง
ขิง
กุ้งแห้งมะนาวพริก
พริกครับนี่ส่วนผสมของเมี่ยงคำ
มีหมด ใช่ค่ะนะคะเพราะว่าสมุนไพรเหล่านี้มันเป็นรสร้อนนะคะ
ต้านโควิดครับ ครับผม
สามารถ
นี่ส่วนผสมตรงนี้ต้านโควิดหมดเลยนะครับ
ต้านโควิดได้ ก็จะมีหัวหอม
หอมก็ต้าน
มีหัวหอมนะคะ
ครับ น้ำผึ้งรวงก็เป็นภูมิคุ้มกัน
มีขิง แล้วก็มีมะนาว
ครับผมนี่ส่วนผสม
มีพริก ขี้หนูสวนนะคะจะหอมมาก
ที่สามารถรับประทานได้
เครื่องเคียงก็จะมีมะพร้าวคั่วนะคะมะพร้าวคั่วโดยที่คั่ววิธีธรรมชาตินะคะไม่อบ การคั่วด้วยวิธีธรรมชาติมันจะหอมกว่านะคะ
ครับอบ
หอมกว่าอบ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นถั่วลิสงที่เราคั่วใหม่ๆคือเราจะไม่คั่วค้างไว้นานคั่วนานมันจะเกิดมีลาอยู่อะค่ะน้ำเมี่ยง
นี่ก็เรียกน้ำเมี่ยงครับน้ำเมี่ยงคำผสมจากน้ำผึ้ง
เหนียวๆประมาณนี้นะคะ อันนี้เราจะไม่ใส่แบะแซนะคะเราจะใส่เคี่ยวน้ำตาลแล้วก็น้ำผึ้งประมาณ 40% นะคะที่เราทำ นะคะแล้วก็จะมีสมุนไพรอยู่ในนี้ซึ่งเคี่ยว
เคี่ยว จริงๆเราเคี่ยวเสร็จแล้วเราก็ใส่ขวดนะครับใช่ไหมใช่ไหม
ประมาณ 6-8 ชั่วโมงค่ะ ใช่อันนี้บรรจุขวดพร้อมขายค่ะ
บรรจุขวดของขายแต่ตัวนี้คือเคี่ยวลักษณะเนี้ย
เก็บไว้ได้ประมาณ 2-3 เดือนเลยค่ะ
แล้วมาใส่ขวดแบบนี้ไปขายแล้วคนผู้ที่จะทานก็เอาส่วนผสมพวกนี้ ทานได้เลยนะครับ
นี่ค่ะ
เอาแบบนี้ครับ
วิธีรับประทานอ่ะ
ใส่แบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลอง
อันนี้นะคะคือเครื่องปรุง
จะทานดูนะครับจะทานดู
ใส่หมดแล้ว
นี่ใส่หมดแล้ว ใส่หอม ขิงรับถั่ว
แล้วแต่ว่าคนชอบหวานน้อยก็คือตักน้อยแต่ถ้าเกิดว่ารสชาติกลมกล่อมก็คือจะอยู่ประมาณ1ช้อนชาค่ะตักใส่ไปเลย
ขนาดไหน ใส่ไปเลยครับ
ช่องกองแล้วนะ
วิธีการกินเมี่ยงนะครับแบบนี้ครับ ขอนิดหน่อยนึงนิดหน่อยนึงนะครับ แล้วก็
ใส่ปากเคี้ยว
ใส่ได้เลยใส่ได้เลยครับลองดูครับลองดูครับ อร่อยมากกลมกล่อม หอมน้ำผึ้งรวงนะครับ ผลผลิตจากน้ำผึ้งนะครับส่วนต่างๆที่เราได้ชมได้ดูแล้วนะครับผมเองก็ได้รับประทาน ลองชิมดูนะครับเกี่ยวข้องกับสุขภาพล้วนๆทุกวันนี้ ชีวิตร่างกายการเป็นอยู่เรานะครับต้องสุขภาพต้องมาก่อนครับผมโสภ ทินวงศ์ขอยืนยันครับ